ทางบริษัท Lucky Way จำกัด มีความห่วงใยพนักงานและลูกค้าทุกท่าน เพื่อความปลอดภัยที่เพิ่มมากขึ้น ทางบริษัทจึงได้มีการจัดซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มมาเพื่อฉีดให้กับพนักงานทุกคนภายในบริษัท วันนี้เราได้ทำการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพนักงานทุกคน และความปลอดภัยต่อลูกค้าของเรา แล้วเราจะผ่านมันไปด้วยกัน ขอให้ทุกคนเข้มแข็งและสู้ต่อไปนะคะ